สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บุหลันกับสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดโต่งจ้ะนี่เฮ็ดโต่งไว้ทะดักปลาจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนแล้วจ้ะ ช่วงปลายฝนแล้วเขาสิมาเฮ็ดโต่ง ดักปลาไว้พอได้ยามพี่น้อง เวลาฝนตกมาจ้ะนี่ เฮ็ดไว้หม้องเก่าจ้ะ ปีกายบุหลันก็เฮ็ดไว้นี่ล่ะ ฝนตกมาก็สิได้มายามโต่งกันจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง ตัดเอาไม้มาซักหลักจ้ะ ตัดเอาไม้มาเฮ็ดหลักไว้พี่น้องไว้ทำมัด ตอกลงมาละ เกลียนเลย มดแดงกัดเอามัน <laughs> ปีนี้บ่มีเทาบ่ ปีกายเฮ็ดโต่งแม่มาเอาเทาอยู่ปีกาย เทาไปลาบพี่น้อง ปีนี้คือจั่งบ่เห็นเห็นอยู่หมู่หนึ่งอันนี้ หมู่น้อยน้อยหมู่บ่ใหญ่คักนี่
เห็นแต่เรา
นี่เทาพี่น้องนี่เทาเขียวๆนี่จ้ะ
เห็นเท่าเห็นแต่เรา
นี่ โอ้ก็ แต่ว่าทรงทรงคือจั่งสิแก่แล้วเนาะพี่น้อง ต้องอ่อนๆจักหน่อยจั่งแซ่บจ้ะ เมนูก็เอาไปลาบพี่น้องลาบเทา <laughs> ปีกายนี่แม่เลามาเอาก็ได้หลายเติบอยู่ได้ลาบอยู่ บรรยากาศการเฮ็ดโต่งจ้ะ ไปตัดเอาไม้อีกพี่น้อง ตัดเอาไม้ไผ่จ้ะ ตอนนี้ก็เอาไม้มาแล้วจ้ะ ไปตัดไม้มาแล้วพี่น้อง นี่คือตรงจ้ะ นี่คือบรรยากาศ ฝั่งหนองจ้ะพี่น้อง ฝั่งห้องน้ำฝั่งหนองจ้ะ นี่เป็นไม้ไผ่ พามาเบิ่ง ต้นบักฮุ่งจ้ะ บักฮุ่งเตี้ยพี่น้องมั้งนะน้อยดกดกจ้ะนี่ เตี้ยอีได้จ้ะนี่ เตี้ยเตี้ย <laughs> สังเกตเบิ่งต้นพริกจ้ะนี่ ต้นพริกสูงกว่าต้นบักฮุ่งเด้อพี่น้อง ต้นมะละกอจ้ะ ต้นพริกสูงกว่าต้นมะละกอเนี่ยพี่น้อง นี่จ้ะพริกจ้ะ นี่คือพริกพี่น้อง พริกก็กำลังเป็นหน่วยจ้ะกำลังเป็นดอกนี่ กำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วยเป็นลูก นี่คือต้นบักฮุ่งจ้ะ ต้นมะละกอกะ ต้นน้อยๆเตี้ยๆคือกันหมดจ้ะนี่ เป็นหน่วย นี่ละจ้ะบรรยากาศของการเฮ็ดโต่งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดโต่งไว้พอได้ยามปลาจ้ะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หาอยู่หากินตาม ตามวิถีของชาวบ้านคนอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง นี่ สอนต้นพริก <laughs> สอนต้นพริกสูงจ้ะพี่น้อง ต้นพริกสูงหรือว่าต้นมะละกอต่ำจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ เบิ่งดูของเขาพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักจ้ะนี่ ตรงเฮาก็สิ เฮ็ดปากตรงไว้กว้างๆสิเนาะจ้ะ แล้วท้ายๆนี่เฮาก็สิเย็บเย็บก้นตรงเป็นจ้อมๆเป็น เป็นปองเป็นจ้อมๆไปเป็นถุงไปถุงยาวๆไหมพี่น้องเฮ็ดถุงยาวๆไปไหมจ้ะ ไว้ถ้าพักปลาปลาเวลาปลาลงตรงเขาเฮาก็สิยกขึ้นจักหน่อย พอให้ปลาได้พักได้มีออกซิเจนจ้ะปลาจั่งบ่ตายจ้ะ โต่งก็สิเฮ็ดลักษณะนี้จ้ะ แล้วก็ ตอกหลักไว้ทั้งสองฝั่งสองข้างแล้วก็ เอาไม้ก่ายไว้ไว้ไว้ถ้าผูกเชือกจ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นโต่งขึ้นจักหน่อยจ้ะ พอได้ยกโต่งขึ้นจักหน่อย พ่อแม่พี่น้องคันมักบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้า พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดโต่งมื้อนี้ เราจั่งมาเบิ่งกันเนาะจ้าว่าสิหมานบ่จ้านี่ เฮ็ดไว้แล้วสิหมานส่ำใด สิพอได้อยู่ได้กินบ่เราจั่งมาเบิ่งกันมาติดตามกับบุหลันจ้ามา ยามโต่งนำกันจ้าในคลิปต่อๆไปจ้าพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมายามโต่งจ้า ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วจ้า ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เป็นโต่งแล้วจ้าทีนี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โต่งดักปลาจ้า นี่ ก็สิประมาณนี้จ้าสำหรับคลิปนี้ สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้า นี่คือโต่งดักปลาของบุหลันจ้า เวลาฝนตกน้ำมาเขาก็สิแล่นลงมานำโต่งพี่น้อง นี่จ้ะ ตรงท้ายเขาก็สิเฮ็ดเป็นถุงไปจั่งซี้จ้าพี่น้อง เฮ็ดเป็นถุงยาวๆไปจั่งซี้จ้า
เดี๋ยวก็มัดไว้เลยพี่น้อง ทำมัดไว้ว่า
<laughs> เขาก็ไปมัดท้ายไว้จั่งซั้นจ้ะพี่น้องนะ มามาตรงท้ายถุงไว้จ้า แล้วเขาก็ยกยกท้ายขึ้นจักหน่อยพี่น้อง ไว้ถ้าเอาปลาจ้ะ นี่จะเปิดเอาปลาจ้ะ เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีจ้า